สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาเริ่มคลิปด้วยการไปชม ไอ ดี ของน้องๆในช่องนะครับ เนี่ย ไอ ไอ ดี นี้เลยครับ เดี๋ยวเราจะไปดูพร้อมกันนะ โอเคไปกันเลย รถไฟฟ้า บี ที เอส ดาวน์โหลด อยู่ทางไหนวะ สองร้อยสองเอ๊ะ อะไรวะนะ ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ใช่ไหม อู้ ทางรถไฟ ใช่ไหม ใช่ทางรถไฟเปล่า โอ้ ใช่ แล้วเข้าตรงไหนอะเนี่ย สวยนะเนี่ย หลอดแก้วเชียว อ๋อ อันนี้ทางรถไฟใช่ไหม แล้วรถไฟอยู่ตรงไหน หืม ห้ามเข้าใกล้ รถไฟจะทำให้เกิด เกิดเหตุได้ เพื่อความปลอดภัยค่ะครับ มีอาหารด้วย แล้วรถไฟอยู่ไหนอะ เอ๊ะ น้องซ่อนพี่ไว้หรือเปล่า อ๋อ หรือว่าเป็นทางรถไฟเฉยๆ เป็นสถานีรถไฟ แต่ยัง ยังไม่มีรถไฟ อ๋อ แต่ก็ทำทางสวยนะเนี่ย น่าเอารถไฟมาวิ่ง <laughs> กดไลค์ โอเค เหมือนน้องเขาให้เซฟด้วยนะ เสร็จแล้วเราก็ไป ไปที่ทำรถไฟวิ่งต่อเลยนะครับ เพื่อให้เวลานั่งรถไฟเรามองได้รอบทิศนะ เราจึงต้องกดติ๊กตัวนี้ ตามลูกศรนะครับ กดออก แต่อย่าไปกดช่วงพื้นนะ ดูก่อน เอ่อพื้นหรือเปล่า พื้นหรือเปล่า ถ้าพื้นเราไม่ติ๊กออก นี่ก็พื้น ไม่ติ๊กออก ไม่ออก ไม่ออก นั่นแหละ เออ ที่เหลือไม่ใช่พื้นละ ใส่ยาวๆเลย เบาะ เบาะนั่งไม่ต้องไปติ๊ก <laughs> เดี๋ยวนั่งไม่ได้ อ่า เสร็จแล้วเราก็จะสามารถทะลุได้ทุกที่ยกเว้นพื้นนะครับ เนี่ยครับ แต่เราจะนั่งไม่ได้นะ โอเคครับ ทีนี้ ก็ถึงเวลา ขับรถไฟ ขยายออก ขยายออก เอาไกลๆเลย จำได้ว่ามุมนี้สวย ทีนี้เราก็ ติ๊ก ติ๊ก ติ๊กให้หมดเลย โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน เราต้องเปลี่ยนสภาพบรรยากาศก่อน ไปตอนกลางดึก โอเค พื้นหิมะมา แล้วก็ หิมะตก วันนี้เป็นวันที่หิมะตกหนัก อ่า สภาพ สภาพอากาศเลวร้าย เสร็จแล้วเราก็ติ๊กให้หมด <laughs> จริงๆรางรถไฟไม่จำเป็นต้องทำก็ได้นะ เพราะทำมาแล้วมองจากมุมนี้ไม่เห็นรางรถไฟเลย <laughs> เอา ติ๊ก ติ๊กให้หมด ติ๊กให้หมด อุ้ย เดี๋ยว เดี๋ยวลืม ลืม เราต้องปิดอันนี้ก่อน ก่อนที่จะติ๊กไง สองอันนี้ โอเค เอาใหม่อีกรอบ <laughs> อ่า มันจะได้ไม่เห็นเส้นสีอัน เส้นสีอะไรวะ เมื่อกี้สีชมพูชมพูอะ กดเสร็จแล้วนะครับ เราล็อกไว้เลย เดี๋ยวเสร็จแล้วเราจะถอยหลังไปก่อนนะครับ ถอยไปเลย ค่อยๆถอยนะ ไม่ต้องรีบ ไม่รู้คนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า ถ้ากดรีบๆแล้วหรือว่ากดแช่ มันจะ มันจะเด้งออก <laughs> ไม่รู้เป็นที่เครื่องโทรศัพท์หรือเปล่านะ แต่ถ้าใครกดแช่ได้แล้วไม่เด้งก็กดแช่เลยครับ อ่า ทีนี้ก็เริ่มเดินหน้าได้เลย มันจะช้านะ เราต้องเอาไปปรับความเร็วในแอป KineMaster เอ๊ะ รางรถไฟทำมาทำไมเนี่ย มองไม่เห็นรางเลย <laughs> อ่า พอ ถ้าพอแล้วเราก็จะเข้าไปแอป KineMaster ต่อ อ้าว เช้าซะงั้น เกือบชนกองหิมะ ทีนี้เราก็จะมาเข้าที่แอป KineMaster นะครับ ไปนี่เลย เอาไอ้เมื่อกี้มา ที่ถ่ายไว้ ตั้งแต่เริ่มต้นเลย ช่วงนี้ แล้วก็ไปช่วงนี้ อ่า ถึงนี้แหละ อืม เกือบสามนาทีเนี่ย <laughs> เสร็จแล้ว เราก็จะขยับ มองแค่นี้ เสร็จแล้วเราก็ปรับความเร็ว อืม ยังเยอะอยู่ดี ตั้งหลายนาที เดี๋ยวนะ เอาให้เหลือแค่สิบนาทีพอ โอเค บันทึกไว้ อ่า ทีนี้เรามาดูผลงานของเรากันนะครับ อ่า เราก็จะได้รถไฟวิ่งฝ่าพายุหิมะ เอ๊ะ หิมะตกขนาดนี้ท้องฟ้าข้างหลังทำไมสีดำวะ สีน้ำเงินล่ะ มันต้องสีขาวๆสิ สำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ตอนแรกว่าจะลงในคลิปเดียวแต่คลิปนี้แค่คลิป แค่ทำรถไฟวิ่งมันก็ยาวไปแล้ว <laughs> เกือบสิบ สิบ สิบกว่านาทีแล้ว สวัสดีครับ